ทุกคนตอนนี้อยู่ในตอนนี้อยู่ในช่องเมทาสิสายลัดนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาสอนรับของฟรีนะครับ ก็คือเข้า map ตามนี้นะครับ นี่เข้า map ตามนี้ เป็น map ญี่ปุ่นนะครับเป็นอย่างนี้นะ เป็น map ญี่ปุ่น นี่ครับ แล้วให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้ามเลยนะ นี่ครับ ดูจากตรงนี้นะครับ มีของรางวัลมากมายนะครับ แลกได้นะครับ นี่มันเป็นอย่างนี้นะ ของเป็นอย่างนี้เราต้องหาเอเลี่ยนนะครับ หรือคุณจะเรียกอะไรก็ได้นะครับ อะไรก็ได้ นี่ครับเอเลี่ยนจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน นี่ครับถ้าเก็บแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะ ให้ทุกคนหาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณอยากได้อะไรก็แลกไปนะครับ อันนี้ใช้สิบ อันนี้ใช้ยี่สิบ แล้วก็ใช้สี่สิบ แล้วก็ห้าสิบนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ หาไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็น obby นะครับ กระโดดไป มี obby แล้วก็อยู่บนพื้นด้วยนะครับ นี่ obby เป็น obby อย่างนี้นะครับทุกคน เนี่ย มันจะมีมอนก็หาไปนี่ นี่ครับ มันเป็นงี้อยู่ตรงนี้ก็กระโดดไป อุ้ย ของฟรีที่ดีมากๆเลยครับ ไม่ทำยากเลยครับห้านาทีก็ได้แล้วนะครับทุกคน ดู นี่ห้านาทีก็ได้แล้ว ผมจะหาให้ดูนะครับทุกคน คนที่เข้าไม่เป็นก็ คนที่เข้าไม่เป็นก็ลองหาดูนะครับ มันเป็นแบบอย่างนี้ผมก็ไม่ ผมก็ลองดูนะครับว่าเป็นไง ลองดูนะครับว่าเป็นเป็นงั้น แต่หาง่ายอยู่นะครับ ครับ ง่ายมาก ถ้าคนเซียน obby ก็เก่งมากเลยนะทุกคน นี่ครับ เป็นนี้ปึ๊บ เก็บ แล้วมันจะขึ้นอย่างนั้นนะครับ มันจะออกไปเรื่อยๆนะครับ มันให้เก็บนะครับ เรื่อยๆ เก็บคุณอยากได้อะไร อยากได้อันนี้หรืออันนี้ อันนี้ อันนี้ก็เก็บเลยนะครับ อยากได้อะไรก็ไปนะครับ นี่มันจะเป็น obby อย่างนี้นะครับ เป็น obby อย่างนี้ ให้ทุกคนทำตามผมนะครับ มันคือของฟรีที่แบบ มันไม่ได้ง่ายๆอยู่นะ ยึบกระโดด โดด เป็นเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน รับง่ายๆเลย ชึบ ชุบ ชุบ ถ้าตกก็เริ่มใหม่นะครับ นี่ครับเป็นจะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะ ให้ทุกคนเก็บเลย เก็บนะครับ แล้วคุณจะได้ แล้วตอนนี้ผมมีแปดครับ อันแรกคือสิบนะครับทุกคน อันที่สองคือยี่สิบนะครับ อันที่สามคือสี่สิบ ส่วนอันสุดท้ายคือห้าสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน บ๊ายบายครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย